Maintain full shields for 1 minute เพื่อนๆจะต้องทำเกราะให้เต็มร้อยแล้วก็รักษาเกราะที่ 100 หน่วยเนี่ยให้ได้ 1 นาที มันก็มีหลายวิธีในการที่เราจะเพิ่มเกราะนะคะ อย่างเช่นการไปตีรถร้อย การไปแช่น้ำ slurp แบบที่ทรายทำอยู่นี้นะคะ หรือว่าการกินเกราะ การไปตีถัง slurp ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกวิธีไหนนะคะ ส่วนทรายก็ขอมา AFK แบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยตัวให้อยู่ในสถานะนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ข้อนี้ก็ทำค่อนข้างง่ายนะคะ ตาเดียวเสร็จอยู่แล้วแหละ support กันได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ขวาล่างตรง Support a Creator พิมพ์ Beauty and the Bed ในช่องนี้แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามสะดวกเลยค่ะ การใส่ Support a Creator นะคะ เพื่อนๆที่เป็นคนซื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไร แต่ว่าทุกๆครั้งที่เพื่อนๆซื้อของในร้านค้าด้วย V-Bucks เนี่ย Creator คนนั้นๆที่ใส่โค้ดให้เขา เขาก็จะได้เงินจริงเป็นค่าขนมนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ทรายก็อยากจะขอเชิญชวนให้เพื่อนๆมาใส่โค้ด Beauty and the Bed ให้ทรายค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้ได้เลย